อย่าเพิ่งทำธุรกิจเครือข่ายคุณยังไม่ได้อย่าเพิ่งทำธุรกิจเครือข่ายนะครับถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้โอเคนะครับวันนี้พี่แม่จะมาแบ่งปันนะครับปัญหาหลักของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลายคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจแล้วก็ออกไปมากมายเลยนะครับเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ชอบนะครับก็คืออะไรครับเพราะว่าอะไรครับข้อหนึ่งเลยไม่ชอบคุยกับคน ไม่ยุ่งกับคนอย่างเงี้ยนะฮะเคยเจอไหมครับสองคือแฟนไม่เห็นด้วยครอบครัวไม่เห็นด้วยข้างบ้านไม่เห็นด้วยคนอื่นไม่เห็นด้วยมากมายแล้วก็หยุดทำไปนะครับหลักๆเลยข้อที่สามอีกข้อหนึ่งเลยนะฮะก็คือไม่ชอบขายทุกคนเคยเจอไหมครับไม่ชอบขายอย่ามายุ่งกับฉันอย่างเงี้ยนะครับเคยเจอไหมอ่าวันนี้พี่แม่จะมาแบ่งปันสามข้อนี้หลายท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจเครือข่ายเนาะสิ่งแรกเลยนะครับเขาว่าไม่ยุ่งกับคนนะครับไม่ชอบยุ่งกับใครเลยฉันอยากอยู่ของฉันแบบนี้นะฮะโอเคไหมครับเนื่องด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่คุณแต่คุณไม่ชอบยุ่งกับใครเลยคำถามพี่แมนจะถามว่าวันนี้นะครับมีงานไหนบ้างที่คุณเองเนี่ยไม่ยุ่งกับคนมีไหมครับ มีงานไหนบ้างที่คุณไม่คุยกับคนเพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ฉะนั้นเนี่ยยิ่งยุคนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโลกโซเชียลเติบโตอย่างรวดเร็วในการทำธุรกิจเราต้องสร้างตัวตนทำให้คนที่เราไม่รู้จักเนี่ยรู้จักเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่านั่นคือขุมทรัพย์มหาศาลนั่นคือเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินของท่านนะครับที่จะทำงานกับคนที่ท่านไม่รู้จักเยอะไหมครับเยอะนั่นเองนั่นคือรายได้ที่ท่านจะได้นะครับมาแสดงตัวตนให้ชัดเจนนะครับให้เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะครับวันนี้หลายคนว่าไม่ชอบยุ่งกับคนนะครับคำถามคือมีงานไหนบ้างที่คุณเนี่ยไม่ยุ่งกับคนนะฮะมีอาชีพไหนบ้างแทบไม่มีเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆนะฮะข้อที่สองนะครับหลายคนถามว่าข้อที่สองก็คือไม่ คนไม่เห็นด้วยแฟนไม่เห็นด้วยนะข้างบ้านหรือคนที่ ข้างๆบ้านเรานะครับหลายคนก็ไม่เห็นด้วยกับเรานะฮะคือวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าอันนั้นเป็นความคิดเห็นนะครับมันเป็นเรื่องของใครครับ เขาไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องของใครครับเป็นเรื่องของเขา แต่เรื่องของเราคือข้อเท็จจริงใช่ไหมครับท่านั้นเนี่ยนะครับเราเองโฟกัสกับคนที่ทำงานกับเราเท่านั้นที่เขาไม่เห็นด้วยกับเราเพราะเขายังไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าที่เราทำอยู่มันคืออะไรแต่ของเราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับเราไปแบ่งปันเราไปให้เราอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงนะครับเขาไม่เห็นด้วยเรื่องของใครครับเรื่องของเขาใช่ไหมโอเคนะนะฮะแล้วข้อที่สามนะครับหลายคนเชื่อว่าไม่ชอบขายเคยเจอไหมครับเฮ้ยฉันไม่ชอบขายของไม่แล้วพวกธุรกิจเครือข่ายชอบขายของนี่นั่นต่างๆนะครับก็วันนี้นะฮะในความเป็นจริงเนาะอันนี้ก็คือว่าบางทีเนี่ยนะฮะเราเองเนี่ยอาจจะขายอยู่แต่เราอาจจะยังไม่รู้ตัวปกติเราก็ขายอยู่แล้ว โอเคนะครับแต่การขายเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันเช่นคนทำงานเนี่ยนะฮะคุณต้องอะไรครับตอกบัตรแปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นใช่ไหมนั่นหมายความว่าอะไรครับคุณก็ขายเวลาให้กับนายจ้างของคุณนั่นแหละนะครับคุณใช้ความรู้ความสามารถคุณที่คุณเรียนมาหลายปี นะครับเพื่อที่จะไปทำงานให้เขาแปดโมง ถึงห้าโมงเย็นไงนะครับเขาก็จะจ่ายเป็นรายได้ให้กับคุณโอเคไหมครับแต่รายได้ที่คุณได้เนี่ยมันตอบโจทย์หรือเปล่าอยู่ที่ตัวคุณเอง นะฮะคุณก็ขายอยู่แล้วเพียงแต่คุณไม่รู้ตัวหรือคนที่ออกแบบต่างๆนะครับออกแบบความคิดต่างๆคุณก็ต้องใช้ขายความคิดคุณขายไอเดียคุณนะครับอย่างคนที่ขายประกันเขาก็ขายความคิดเหมือนกันซึ่งประกันก็ไม่มีสินค้าใช่ไหมครับเขาก็ขายวิธีคิดเห็นไหมครับขายวิธีคิดขายผลประโยชน์เขาก็ขายเหมือนกันคือทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็คือขายหมดเลยโอเคไหมครับคนที่สำเร็จทุกคนมีใครที่ไม่ขายบ้างครับเขาขายหมดเห็นไหมครับแต่เราอาจจะยังไม่รู้ตัวแต่เราอาจจะยังไม่รู้ตัวนั่นเองนะผลิตภัณฑ์ของธุรกิจเครือข่ายที่เราเคยเจอเนี่ยนะฮะคุณไม่ต้องขายก็ได้เพียงแต่คุณเป็นผู้บริโภคซื้อสินค้าก็คือถูกราคาถูกเลยนะครับสองก็คือคุณภาพสูง อ่านะครับคุณไม่ทำธุรกิจก็ไม่เป็นไรคุณไม่ชอบขายไม่ชอบอะไรเลยคุณก็เป็นผู้บริโภคก็ได้อยู่ที่เรานะแต่วันนี้ในความเป็นจริงคือทุกคนขายอยู่แล้ว โอเคไหมครับขายอยู่แล้วนั่นเองถามว่าถ้าคุณเองเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ทำงานอยู่แล้วนะฮะงานที่เราทำเนี่ยคุณอาจจะชอบโอเคไหมครับงานที่เราทำคุณอาจจะชอบผลลัพธ์ที่คุณได้มันโอเคอยู่หรือเปล่ามันตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการไหม อันนี้ไม่ซีเรียสนะมันตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วใครที่ทำงานอยู่แล้ววันนี้นะฮะถ้าคุณมีรายได้เนี่ยนะครับน้อยกว่ารายจ่าย รายได้น้อยกว่ารายจ่ายนั่นหมายความว่าคุณเริ่มที่จะมีปัญหาหรือไม่ปลอดภัยกับชีวิตแล้วเพราะคุณมีรายจ่ายมากกว่ารายได้ต้องบอกว่าหนึ่งอาชีพที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานที่เราทำธุรกิจที่เราทำนะครับมันไม่ได้ว่าจะทำให้เราปลอดภัยธุรกิจเครือข่ายทุกคนเริ่มต้นครั้งเดียวตลอดชีพนะครับคุณก็ไม่ได้ให้คุณเลิกจากงานประจำคุณไม่ได้ให้คุณเลิกจากธุรกิจคุณเพียงแค่คุณทำคู่กับงานประจำแบบนี้นะครับแล้วทีนี้พอรายได้มันแซงขึ้นมานะครับคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนจากงานประจำเนี่ยมาทำเป็นธุรกิจเครือข่ายก็ได้นะครับโดยคุณไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีกแล้วนี่คือข้อดีของธุรกิจเครือข่ายนะครับที่ถูกกฎหมายทุกคนเลือกให้ดีนะนะครับต้องครบองค์ประกอบนะครับทุกคนนะครับเพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ